ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ ไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศ อืม ในเรื่องของความสำเร็จนะ อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ ให้คุณมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ อะไรที่คุณคิด อะไรที่คุณอยากทำจงทำอย่างใจจดใจจ่อ ไพ่ขึ้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบ่งบอกเลยว่าทุกอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความสำเร็จในงาน ก็ขอให้คุณตั้งใจนะครับ แนะนำให้คุณไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ได้ที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม หรือว่าวัดบางชันนะ คลองสามวานะ ที่กรุงเทพนะ ให้ท่านปกปักรักษา ให้ท่านคุ้มครองนะ ให้ท่านปัดเป่าเรื่องที่ไม่ดีออกไปจากตัวคุณนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องพระวิษณุเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะสร้างนะ สร้างบ้านสร้างรถ อยากจะมีอนาคตที่ดีเนี่ย ให้คุณตั้งใจอย่างเต็มที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณปกปักรักษาตัวคุณได้ดีอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้คุณไปไหว้พระวิษณุที่วัดวิษณุนะครับ หรือศาลพระวิษณุนะ ที่เสาชิงช้านะครับ หรือเทวาลัยพระวิษณุเสาชิงช้านะครับ ให้ท่านปกปักรักษาสร้างพลังงานความสำเร็จให้ตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวท้ายไปขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะ อืม พลังงานแห่งความเริ่มต้น พลังงานการเรียนรู้การศึกษา คุณจะทำอะไรในช่วงนี้ให้เรียนรู้ศึกษาอย่างดี มีความรอบคอบ มีสติเข้าไว้ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ดังใจตัวคุณ แนะนำให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศนะ ที่แยกห้วยขวางนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาในเรื่องของความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ หรือคุณสามารถจะไปไหว้พระพิฆเนศนะครับ ได้ที่พิพิธภัณฑ์นะ เทพศรียันตรานะ บางแคกรุงเทพนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาที่นั่นก็จะมีเทพหลากหลายองค์เลย คุณสามารถไปไหว้ได้ไปขอพรได้นะครับ ให้ท่านปกปักรักษาประทานพรให้คุณเกิดความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งไหนก็จงสมหวังได้สิ่งนั้นนะ คุณต้องการเงินต้องการทองหรือปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้คุณตั้งใจด้วยความสามารถตัวคุณและการมูก็จะควบคู่ในเรื่องของการได้พลังใจเพื่อจะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกัน ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ